Photoshop 2023 เบื้องต้นนะครับ หลักๆในคลิปนี้ก็จะสอนแบบเครื่องมือที่มันจำเป็น แล้วก็เอาไปใช้งานได้แบบจริงๆนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 หัวข้อหลักด้วยกันก็คือ1 การสร้างไฟล์งาน 2 โทนเครื่องมือที่จำเป็น แล้วก็ 3 พวก layer นะครับ 4 ก็คือการนำรูปภาพเข้ามาหรือว่าการ Import นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็คือการใส่ข้อความเอฟเฟกต์ข้อความนะครับก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดรูปภาพ 2 รูปนี้นะ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลย เพื่อที่จะได้แบบเรียนรู้กับผมไปได้แบบง่ายๆนะครับ ก็ในคลิปนี้จะสอนแบบขั้นตอนที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ แต่ว่าผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ เป็นหัวข้อเดียวเป็นคลิปเดียวไปเลย เพื่อที่เราจะได้เจาะลึกในการสอนเข้าไปอีกนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยอยากจะดูคลิปอื่นนะครับ ผมก็จะทำคลิปแล้วก็สร้างเป็นเพลย์ลิสต์ไว้นะ สามารถเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ Photoshop แล้วเนี่ยหัวข้อแรกก็คือการสร้างไฟล์งาน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูตรง Recent นะครับ ตรง Recent ตรงนี้เนาะ ถ้าเราทำงานครับสร้างไฟล์งานแล้วก็แก้ไขงานต่างๆ แล้วเซฟนะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมมาใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ไปปรับแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ New File นะครับ เพื่อสร้างไฟล์งานเนาะ ตรงนี้นะก็คือการใส่ชื่อของไฟล์งานของเรานี่ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับในตอนนี้เราค่อยไปใส่ในช่วงที่เราเซฟงาน แล้วก็ตรง width กับ height นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นขนาดของงานของเรา ว่าเราอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่ ก็คือเป็นขนาดของกว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ ผมจะทำเป็นขนาด 1920 คูณ 1080 นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดของวิดีโอ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็นพิกเซลนะขนาดก็จะเป็นแนวนอนนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะสลับเป็นแนวตั้งเนี่ย เรากดตรงนี้ได้นะ ก็จะสลับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ resolution นะครับ ก็คือความละเอียด ถ้าเรายิ่งปรับสูง ความละเอียดก็จะยิ่งสูง เราก็จะปรับอยู่ที่ 100 นะครับ พวกรายละเอียดการสร้างไฟล์งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกต่างหากไปเลยนะครับ ซึ่งจะมาสอนให้มันละเอียดขึ้นไปกว่านี้ อันนี้ก็สอนแบบคร่าวๆนะครับ ใช้งานได้แบบรวดเร็วทันใจ เมื่อเราได้ขนาดปรับขนาดที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็กดตรงนี้ครับ create กดเพื่อสร้างไฟล์งานขึ้นมา มาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับ ก็คือ Tools เครื่องมือที่จำเป็น เดี๋ยวจะไม่ได้บอกละเอียดนะ จะค่อยๆสอนไปแล้วก็เรียนรู้ไปแล้วกัน อันดับแรกเลยตรงนี้เนาะ ทางด้านซ้ายเนี่ย ใครที่เคยใช้พวก Paint มาใช่ไหม มันก็จะคล้ายๆกันแบบนั้นเลย แต่ว่ามันก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะ ในส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไป แล้วก็มาที่ฝั่งขวามือของเรานะครับ ตรงนี้ก็คือสำคัญเลยจะเป็นตัวนี้ครับ layer ซึ่ง layer เดี๋ยวจะไปเจาะลึกสอนกันในหัวข้อที่3นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยพวกไฟล์ edit อะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีมากมายแหละครับ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไปนะ หลักๆที่เราจะใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เรามาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 กันเลย ก็คือเรื่องของ layer นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เรียกได้ว่าสำคัญสำคัญแบบต้นๆ มากๆเลยนะ เรื่องของ layer นะครับ ตอนนี้ให้เรามาที่สังเกตตรง layer ตรงนี้เนาะ ซึ่งจะมี layer อยู่ 1 อันก็คือ background นะครับ และก็จะล็อกไว้แบบนี้นะ เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยปกติเราก็ไม่ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็สร้าง background อะไรต่างๆ ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ การทำงานของ layer ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ สมมุติว่าเราจะสร้าง background ขึ้นมานะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือก Show Color เนี่ย สามารถเลือกสีปรับสีอะไรที่เราต้องการได้เลยนะครับ สังเกตว่า layer ของเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 อันด้วยกัน นี่ก็คือการทำงานของ layer ครับ layer ตัวไหนที่มันอยู่บนสุด ตัวนั้นมันก็จะอยู่ด้านหน้า แต่ว่าเราจะไม่ใช้ background ตัวนี้นะครับ เราสามารถปิดตาตรงนี้ไป ถ้าไหนที่เราไม่ใช้ หรือกด delete ไปเลยก็ได้นะครับ เรามาดูกันที่การ Import รูปภาพเข้ามานะครับอันนี้เป็นหัวข้อที่ 4 แล้ว ถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ รูปภาพวิธีการ Import นะครับ แบบที่ใช้ประจำเลยนะ ก็คือดึงเข้าไปครับ ดึงรูปเข้าไปแบบนี้ แบบง่ายๆเนาะ และสังเกตว่าจะมีแบบเนี่ยนะครับ เส้นสีฟ้าๆรอบแบบนี้ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการซูมเข้าซูมออกนะครับ แบบนี้เนาะ แบบใช้ทางลัดแบบนี้ ซูมเข้าซูมออกแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทางลัดที่จำเป็นมากๆเลยนะ ถ้าเราเรียนรู้ตัวนี้เนี่ย การทำงานมันจะง่ายมากๆเลย วิธีการซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับ ให้เรากด Alternate ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนตรง Scroll Mouse ครับผม ก็จะเป็นการซูมเข้าซูมออกนะครับ ทีนี้ถ้าเราซูมเข้าไปแล้วเนี่ย เราอยากจะเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ใช่ไหม เราก็กด Ctrl ครับผม จากนั้นกดเลื่อน Scroll Mouse เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นการเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้นะ อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็น shortcut เนาะจำเป็นมากๆนะครับทำให้การทำงานเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยนะ หรือถ้าเราอยากจะกลับมาเป็นสเกลขนาดเท่าเดิมนะครับ ให้เรากด Ctrl แล้วก็กด0นะครับกด Ctrl แล้วก็กด 0 ก็จะกลับมาเป็นฟิตขนาดปกตินั่นเอง โอเคครับ เรากลับมาที่การ Import รูปภาพกันต่อ เมื่อเรา Import เข้ามานะครับ สังเกตว่าจะมีเส้นฟ้าๆแบบนี้เนาะ เราสามารถที่จะขยายได้นะครับขยายแบบนี้เนาะ ขยายหรือว่าลดลงแบบนี้ได้ ถ้าเราอยากจะขยายให้มันอยู่กึ่งกลางใช่ไหมครับ ให้เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ Alternate ค้างไว้แล้วก็ขยายแบบนี้ครับ ซึ่งเขาก็จะขยายให้เราแบบอยู่จุดกึ่งกลางนั่นเอง ผมจะขยายขึ้นให้เต็มเลยนะครับ ให้เต็มเฟรมไปเลย เราสามารถที่จะปรับองศาแบบนี้ได้นะครับ หมุนได้เนาะ โอเคครับ เมื่อเราได้สเกลขนาดที่ต้องการแล้วก็กด Enter ครับผม ตอนนี้เราก็ได้สร้าง layer ขึ้นมาอีกตัว ต่อไปเดี๋ยวเราจะหัวข้อต่อไปก็คือการใส่ข้อความอ๋อเดี๋ยวมันมีอีกรูปหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รูปนี้เนี่ยเป็นสกุลไฟล์ PNG นะครับ ที่แบบว่าพื้นหลังมันจะเป็นโปร่งใสเนาะ เวลาที่เรา import เข้าไปเนี่ย นะครับเวลาที่เรา import เข้าไป ก็จะเป็นแบบว่าโปร่งใสแบบนี้เลย ปรับ ขยายเลือกตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วกด enter ครับ ทีนี้เรามาดูตรง layer เนาะ layer ไหนที่มันอยู่บนสุดเนี่ย ก็จะอยู่ด้านหน้าสุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของ layer แบบเข้าใจง่ายๆ มาที่หัวข้อสุดท้ายก็คือการใส่ตัวหนังสือแล้วก็การใส่เอฟเฟกต์วิธีใส่ตัวหนังสือเนี่ยเรามาที่เครื่องมือตัวนี้ครับตัว T ตรงนี้เนาะ horizontal title นะครับ จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งว่าเราจะพิมพ์ตรงไหนนะครับ ก็กดไปเลย อันนี้ เราก็พิมพ์ไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ ถ้าเราอยากจะปรับให้มันอยู่กึ่งกลางอะไรแบบนี้เราก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะ แต่ให้เราแบบกด Ctrl A นะครับ เพื่อรวบหรือว่าจะรวบแบบนี้ก็ได้ ผมจะให้มันอยู่แบบมุมประมาณนี้นะ มุมทางด้านขวา โอเคครับ ก็เลื่อนตำแหน่งได้นะครับ เลื่อนตำแหน่งว่าเราอยากจะให้มันอยู่ตรงไหนนะ หรือถ้าเราอยากจะปรับสเกลนะครับ มันก็มีวิธีแบบเราจะปรับจากขนาดฟอนต์ก็ได้เนาะ วิธีแก้ไขนะครับ ให้เรากด double click ตรง layer ของตัวหนังสือตรงนี้นะ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขตัวหนังสืออะไรฟอนต์ต่างๆ ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ฟอนต์ใช่ไหม เราก็แค่มาเลือกตรงนี้ครับ เราก็เลือกฟอนต์ได้เลยว่าเราอยากจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ผมจะใช้เป็นฟอนต์อันนี้ก็แล้วกัน หรือเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีกดตรงนี้นะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เลือกสีที่เราต้องการได้เลย และกดโอเค ปรับขนาดฟอนต์ก็คือกดเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับ ขนาดตรงนี้ได้เลยนะ หรือว่าอีกวิธีนะครับ ก็คือการกด Ctrl T Ctrl T ก็จะสามารถปรับขนาดปรับสเกลได้เหมือนกันนะ เนี่ยครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่เรา ได้เลย โอเค ในส่วนของการสร้างตัวหนังสือเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นคลิปเจาะลึกสอนละเอียดเข้าไปกว่านี้อีกเป็นคลิปแยกไปเลยนะครับ ต่อไปเรามาใส่เอฟเฟกตัวหนังสือกัน วิธีใส่เอฟเฟกนะครับ กดตรงนี้ครับตรงเอฟเฟกตรงนี้นะ ก็จะมีเอฟเฟกให้เราเลือกแบบเยอะแยะมากๆเลย แต่คลิปนี้เราจะใช้เป็น stroke นะครับ stroke อันนี้คือผม ก็จะใช้เป็นสีแดงเนาะ สีแดงเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะครับไออยากจะใช้สีอะไรก็เลือกได้เลย อันนี้เราจะใช้เป็นสีแดงนะ แต่ว่าจะเป็นแดงเข้มๆแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วกดโอเคครับ สามารถเลือกไซส์ได้นะครับ ปรับขนาดของ stroke ได้ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเอฟเฟกของ stroke ได้นะครับ โดยการกดตรงบวกตรงนี้ครับผม ผมจะมาที่ stroke ที่อยู่ด้านล่างนี่นะ และผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีแดงที่สว่าง ขึ้นไปหน่อยประมาณนี้ครับผม จากนั้นกดโอเค ปรับขนาดไซส์ขึ้นครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ตัวหนังสือ stroke ซ้อนกันแบบนี้ อันนี้คือการใส่เอฟเฟกต์นะครับ มันก็จะมีมากมายเลยนะอย่าง Drop Shadow อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับ อันนี้เราเอาแบบสอนให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยกดโอเคครับผม สุดท้ายเลยคือการเซฟงานเนาะ ให้เรากด Ctrl S นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ หรือว่า จะกดตรงไฟล์แล้วก็เลือกเซฟก็ได้นะครับผม ถ้าใครใช้สมัครเป็น Creative Cloud ใช่ไหม เขาก็จะมี cloud มาให้เราประมาณ100 กิก เราสามารถที่จะเซฟงานไว้ใน cloud ได้เลย เวลาเราไปทำงานบนเครื่องอื่น เราล็อกอิน Adobe บัญชีของเรานะครับ ก็สามารถที่จะดึงงานของเราเนี่ยเข้าไปแก้ไขได้เลย อันนี้ก็คือตั้งชื่อนะครับที่เราต้องการได้เลยนะ แล้วก็กดเซฟหรือว่าถ้าใครอยากจะเซฟในคอมพิวเตอร์เนาะ สามารถกดตรงนี้ได้ครับ on your computer กดไปครับ ก็พิมพ์ชื่องานของเราตรงนี้ได้เลย ซึ่งนามสกุลไฟล์ก็จะเป็น PSD นะครับ เป็นไฟล์ที่แก้ไขได้เนาะ กดเซฟไปครับ กดโอเคไป ผมแนะนำว่าถ้าเราทำงานนะครับ คือจริงๆมันก็จะมี auto save ให้เวลามันเกิด accident ขึ้น ถ้าเป็นไปได้คือให้ฝึกนิสัยการเซฟงาน อาจจะ 10 นาทีเซฟครั้งหนึ่งหรือ 5 นาทีเซฟครั้งหนึ่ง กด Ctrl S ไว้เรื่อยๆนะครับ การคอมดับโปรแกรมเด้งอะไรเงี้ย Ctrl S ช่วยได้ สุดท้ายก็คือการ Export เนาะคือการ Export ออกมาเป็นไฟล์รูปนะครับวิธีที่ผมใช้ประจำนะครับ ผมจะกด Ctrl Alternate Shift แล้วก็ S อันนี้คือ เลือกได้ว่าเราจะเซฟเป็นอะไร โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น JPEG นะครับ ปรับความละเอียดตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็กดตรงเซฟนี้ครับ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราอยากจะเซฟไว้นะครับ จากนั้นกดเซฟครับผม เราก็มาดูงานที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็เซฟ ประมาณนี้ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมต่ออย่างที่ผมว่าก็คือผมจะทำเป็นคลิปแยก แล้วก็สอนเป็นหัวข้อนั้นไปเลย แล้วก็ทำรวมเป็นเพลย์ลิสต์ก็อาจจะเรียนรู้ไปทีละนิดทีละหน่อยได้นะครับ เข้าไปดูกันได้นะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ